เครื่องตัดหญ้า 2 จังหวะกับ 4 จังหวะต่างกันยังไง คลิปนี้มันอธิบายให้ชัดๆเลยครับ เครื่องตัดหญ้า 2 จังหวะใช้ 2 ขั้นตอนในการจุดระเบิดครับทำให้เครื่องทำงานได้เร็วแรงบู๊สะใจ ก่อนใช้ผสมน้ำมันเบนซินกับน้ำมัน 2 ทีก่อนเติมลงถังครับ เครื่องตัดหญ้า 4 จังหวะจะทำงานโดยการใช้ระบบดูดอัดระเบิดคายครับทำให้เสียงเครื่องเงียบเดินเรียบถังน้ำมันกับถังน้ำมันเครื่องจะแยกกันครับไม่ต้องผสมให้ยุ่งยากกำลังแรงบิดของ 2 จังหวะนะครับ 2 จังหวะจะเร็วแรงเร่งเครื่องได้สะใจครับเหมาะสำหรับพื้นที่ที่รกหนาแน่นพื้นที่หญ้าเยอะครับ 4 จังหวะตัวเครื่องจะเดินนิ่มครับเดินเรียบง่ายแรงน้อยกว่านิดหน่อยครับแต่ทำงานได้อย่างต่อเนื่องยาวนานครับ2จังหวะจะเสียงดังครับควันหนากลิ่นน้ำมันจะชัดเจนครับเครื่อง4จังหวะจะเงียบเสียงไม่ดังครับควันน้อยเป็นมิตรกับเพื่อนบ้านและโลกครับการกินน้ำมัน2จังหวะจะกินน้ำมันมากกว่าครับเพราะเผาไหม้ไม่ค่อยสมบูรณ์4จังหวะจะประหยัดน้ำมันกว่าครับ2จังหวะจะซ่อมง่ายผสมน้ำมันเองทุกครั้งก่อนใช้งานครับ2จังหวะจะซ่อมง่ายครับโครงสร้างน้อยผสมน้ำมันเองก่อนใช้งานทุกครั้งครับ4จังหวะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ต้องยุ่งยากเรื่องการผสมครับสรุปแบบเร็วๆ2จังหวะเร็วแรงเบาน้ำมันผสมเองควันเยอะ4จังหวะสรุปแบบเร็วๆหนักกว่าเสียงเครื่องเงียบควันน้อยประหยัดน้ำมันควรเลือกแบบไหนดี2จังหวะเหมาะกับคนที่ต้องลุยงานหนักหญ้ารกและงานต้องเสร็จรวดเร็วทันทีครับ4จังหวะเหมาะกับงานบ้านทั่วไปในสนามทั่วไปครับใช้งานยาวๆใช้ทนและประหยัด